สวัสดีตอนเจ้านะเจ้า ป้าเวียนกำลังจะเตรียมตัวไปวัดนะเจ้าทุกคน เดี๋ยวเราไปด้วยกันเนาะป้าเวียนเอาจักรยานไป วันนี้เป็นวัน สิบห้าค่ำ เป็นจะทำพิธีตานข้าวใหม่นะเจ้าทุกคน ป้าเวียนก็เลยจะไปใส่บาตรนะเจ้า ไปไปด้วยกันนะเจ้า ปั่นจักรยาน นี่ป้าเวียนปั่นจักรยาน เดินทางไปด้วยกัน ไปแต่เจ้าเลยนะเจ้านี่ ป้าเวียนบ่กล้าอู้ดังเพราะว่า บางบ้านเปิ้นก็ยังบ่ตื่นเตือนนะเจ้าทุกคน ยังมืดอยู่เลย แต่คนก็มาหลายแล้วนะเจ้า ถึงวัดแล้ว ทุกคน
เดิน เจ็บแต่แต่ต้องเดิน แก้มือ
กาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนยิโกปัจจันตังเวทิตัมโพวินโยหินติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก อุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยยะปฏิปันโนภะคะวะ โตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก ยตินันจัตตาริปุริสยุคานิอันตาปุริสปุคลาเอสัมภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนโย ทักขินโยอัญชลิกาลานิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ
โภชนัญจะอุทธังวลังพุทธัสสะอุเจ มะ ยังพันเต ภัตตานิสปะริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนสยามะสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสปะริวารานิปฏิกันหันตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งภัตตาหารพร้อมข้าวเปียกข้าวสารพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับซึ่งภัตตาหารพร้อมข้าวเปียกข้าวสารพร้อมกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ญาติทั้งหลายมีบิดามารดาเป็นต้นสิ้นกาลนานเทอญ
ถึงยังเข้าหน้ากำกินนะทำบุญตักบาตรได้มาพบปะพระภิกษุสงฆ์องค์เณร ได้มาประพฤติปฏิบัตินะครับเอาศีลยังวันนี้เป็นวันธรรมสวนะหรือว่าสามเพ็งนะได้ วาลิวะหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโท ปันนลโสยะถามณิโชติลโสยะถา สัมปิติโยวิวัจจันตุสัมมาโลโก สันตุมาเตภวันตุนตลโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทันนาสิริสนิจังวุฒาปัญจายโนจัตตารโอ วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ หันทะามิมะยังมันเตปัสสามะเอากิจจาพยังเอากรณียา
ยัสสะธานีตุมหิกรังมัญญตา
สาธุภันเตสาธุสาธุ
อิ่มบุญไปด้วยกันนะเจ้า ตอนนี้ป้าเวียนก็ได้ใส่บาตรเรียบร้อยละ สำหรับคลิปนี้ป้าเวียนก็ขอจบไปเพียงแต่อีกก่อนนะเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิเวียนคนเหนือด้วยนะเจ้า ขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้า